สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาแกะสกุชชี่กันค่ะ เอ้ยไม่ใช่สกุชชี่สิลืมไปพูดผิด จะมาแกะพัสดุกันนี่เลยนะคะ นี่นะคะ จากร้าน นี่เลยนะคะ shortnote.box นะคะ ก็น่ารักมากๆเลยตรงนี้นะคะ แบบลงทะเบียนนะคะ ค่าส่ง 28 บาท ก็จะมีเดโคเทปนะคะ ลายน่ารักมาก เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะคะ
มีเขาเขียนแบบอะไรไม่รู้นะ เปิดกันเลยนะคะเพื่อนเราเข้ามาเนี่ย โอเค เขียนไม่เป็นนะ
ก็นี่นะคะ เปิดต่อเลยนะคะ อาจจะได้ยินเสียงเพื่อนนิดนึง ชาดา โอ้โห น่ารักมากเลย โอเคนี่นะคะ เป็นลักษณะของซองนะคะ โอ้ย เดี๋ยวเรามาแกะกัน ก็เพื่อนเราเข้ามานะคะ
ออเดอร์วายวาย โอ้น่ารักอะน่ารักหมดเลย
ว่าคือลายมันฟุ้งฟิงมุงมิงเกิน อันนี้จะเป็น เอ็กซ์ตร้า นะคะ ถ้าสั่งเกิน 500 บาทจะได้รับ อันนี้เป็นวิชาหลักภาษาไทยนะคะ โอ้ ลายมือน่ารักมากเลยนะคะนี่
ก็เดี๋ยวเราจะมาเปิดมีกลิ่นนี่นะคะหน้าแรกเป็นประมาณนี้นะคะ เพื่อนเรามาถ่ายสกุชชี่นะเพราะว่าเพื่อนของเพื่อนเราแบบสั่งไงนี่นะคะน่ารักอะเราก็คงจะค่อยแกะอ่านแต่คือหน้าปกมันแบบฟุ้งฟิ้งมากนะคะต่อไปอันนี้แมทนะคะ เป็นอันนี้เป็นเล่มๆอย่างนี้นะแมทก็จะเป็นคล้ายๆกันนะประมาณนี้นะคะแล้วมีอันนี้อะไร
แมทอีกอ่ะ แต่ว่าเป็นเล่มใหญ่นะคะ ก็เนี่ยประมาณนี้ นะคะ อันนี้เป็นแกมมา แกมมาน่ารักอ่ะ แกมมาเป็นกุเดธรรมะ โอ้ไม่มีสีฟ้าที่เราชอบเลยนะคะ อันนี้เป็น Little Twin Star อีกแล้ว แต่เราก็ชอบนะ เพราะมันแบบน่ารักจริงๆนะคะนี่ โอเค ก็สั่งมาประมาณนี้นะคะ ก็ มีทั้งหมด 1 2 3 4 5 5 5 แบบนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยว่ามีแบบไหนบ้าง ก็นี่นะจะเป็น เดี๋ยวดูแบบเป็นชีตก่อนแล้วกัน ก็จะมีแมทนะคะ หรือว่าคณิตศาสตร์ แล้วก็แกมมานะคะ เป็นแบบภาษาอังกฤษนะ อันนี้ เดี๋ยวแกมมานี่คือ เดี๋ยว อ๋อ เป็นแบบ คำศัพท์ภาษาอังกฤษ อันนี้จะเป็น Science ก็คือวิทยาศาสตร์นั่นเองนะคะ นี่ ต่อไปก็จะเป็น แมทนะคะ หลักภาษาไทยแล้วก็ของ
มาดูรายละเอียดกันเลยก็จะใส่อันนี้มาลองนะคะแบบลองเนี่ย อันนี้จะเป็นชื่อร้านนะคะ นี่เลยไปหาซื้อได้แบบว่าสรุปความรู้อะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้จะเป็นซองที่เขาใส่มานะคะ ก็วิชาแรกเป็นไม่ใช่คณิตศาสตร์นะคะเป็นรูปแบบประมาณนี้นะก็เปิดกันจะแบบ ข้างในก็จะเนื้อหาแบบสรุปมาให้อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ให้ดูมาได้เลยค่ะเป็นแบบลิขสิทธิ์อะไรเงี้ย อันนี้จะเป็นหลักภาษาไทยนะคะ ก็โอ๊ยติดปากมาก ต้นหมากแก้ว อันนี้ก็จะเป็น science นะคะก็คือวิทยาศาสตร์ก็เนื้อหาแบบสรุปมาให้แบบเราอ่านอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้น่ารักที่สุด เนี่ยค่ะเดี๋ยวจะขึ้นร้านไว้ให้นะคะไม่แดงไหมไม่แดงอันนี้จะเป็นแบบอีกอันนึงอันนี้เขาชอบนะมันเป็นสีฟ้าเป็น Toy Story ด้วยนะคะเนี่ยนี่นะชื่อร้านเขานะคะ shortnote.box นะคะเนี่ยก็จะแบบสรุปมาให้แล้วแบบมันน่าอ่านมากเลยนะคะแบบว่าเป็น
ง่ายๆอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วเห็นเขาโพสต์นะว่ามีคนแบบสอบได้เกรด4กันเยอะอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เลยอยากลองนะคะ เห็นแบบคนสอบได้เกรด4กันเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอยากลองนะคะ ก็อันนี้เป็นของแถม extra นะคะ ถ้าคนที่สั่งเกินครบ500หรือเกิน500อะไรเงี้ย จะได้เลือกสมุดอันนี้นะคะ แล้วก็คนที่สั่งไม่ถึงน่าจะแบบได้กระดาษโน้ตน่ารักน่ารักอะไรประมาณนี้นะคะ โอเคก็มาที่
นี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ นี่ กดเลย บ๊ายบาย